ดอกงามดอกงาม ฝนตกพอฝนเนาะ
ฝนตกพอฝนฝนคือชุ่มๆเนาะ
แม่นครับผม
ตอนเฮ็ด แห้งจ้ะ ขาดว่าสิฝนตกนี่ก็สิแห้งเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เขาจะแห้งเลยจ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องขึ้นทั้งภูทั้งเขาจ้ะหาตามเบิ่งเห็ดบดผลแหลกเนาะ
แม่นครับผม
ว่าสิได้สิหมานบ่จ้าไปลุ้นไปชมนำสาวนางกับบ่าวเอ็มเบิ่งจ้าว่าสิโศกสิหมานบ่ ไปลุ้นไปชมกัน ก่อนแหลกเนาะ มาขอขอนหนึ่งจ้า แต่ว่า ปลายขาวเลยเนาะ
แม่นครับผม
ฝน เฮ็ดฝนน้ำฝนนี่แกเร็วเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีน้ำหมอกเนาะ
แม่นครับ
แห้งละบ่าว ออกแต่ตอนใดนี่ แต่ว่าก็ยังสูบได้อยู่เนาะ
แม่นครับผม
ไต่ขอนเด้อจ้ะ ถ่ายทำถึงขอนเนาะ <laughs> เอามีดอกหน่อยดอกแก่จ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แห้งเนาะ คันฝนบ่ตกมาใส่นี่ก็สิแห้งไปเลยจ้ะ ตัวนี้ยังอ่อนอยู่จ้ะ โอ้ยหอมหุยๆเลย เห็ดน้ำฝนจ้ะ เห็ดธรรมศาสตร์เด้อจ้ะบ่แม่นเห็ดปลูกเนาะ
แม่นครับผมอีกสองดอก
ฝนตกมันก็ตกเป็นหม่องเป็นบอนจ้ะฝนบ่ตกทั่วฝาเนาะ
แม่นครับ
เห็ดก็ออกเป็นบ้างค้อนจ้ะ ขอนเดียวก็สิพอได้สูบอยู่เนาะบ่าวเนาะ ขาวขาว โอ้ย หกแน่นะ ตัวนี้งามจ้ะ อ่อน แกงก็ได้ ซุปก็ได้จ้ะ ฝนตกมื้อซืนเด้อจ้ะ จังได้บุจังใหญ่เร็วแท้เนาะ ตัวนี้แห้ง ตัวนี้มีกะจีหน่อย แต่ว่าแห้งแล้วล่ะเนาะ
แม่นครับผม
แดดคักจ้ะ เห็ดบดเกิด
มันแดดแฮงเนาะ
จ้ะ เกิดเดือนเมษาจ้ะ มื้อนี้ก็วันที่ 13 เมษาเนาะ
แม่นครับผม
สี่ดอกจ้ะ ยังอ่อนอยู่ กะจีงามเนาะ แกงคือสิแซ่บ ดอกยังอ่อนอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่หลาย ออกห่างๆ ขอนเป็นยังแห้งอยู่จ้ะ ออกแต่ขอนติดดินเด้อจ้ะ ขอนละสี่ห้าดอกเนาะ
แม่นครับผม
ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วจ้ะ คือสิตกอีกอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เอาขนาดจ้ะ จักเอาฝนจักเอาเห็ดเนาะ คาดว่าเห็ดดินก็สิออกอยู่จ้ะ โอ้ย ลมมาเลย เย็นเย็นเย็น กะจีก็จนแห้ง แห้งแล้วจนแห้งแล้ว หมดหรือบ่
หมดแล้ว
ดอกนี้ถึงมาตั้งแต่ ตัวนี้มันเนาะ ตอนนี้ฝนตกเนาะ
ดอกงามเลยเนาะ
ดอกงามเนอะ
ฝนก็ตกพอฝนเนาะ
จ้ะ ฝนตกถือพอดีเพิ่นซุ่มเนาะ
แม่นครับผม
พอดีขอนเห็ดซุ่มอีกจ้ะ คาดว่าอีกสองสามมื้อก็สิแตกอีกบ่จักเนาะบ่าว
แม่นครับ
รอลุ้นรอชมเบิ่งจ้ะ
พี่
กะจีน้อยๆ พอดีแกงเนาะ
แม่นครับผม
แกงใส่ผักคุณตู่ ป๊าด คือสิหอมคัก คือสิแซ่บคัก เห็ดใหม่ๆ
พี่ พี่
ป๊าด อู้ย ดอกงามๆ เลยจ้า เอา เอา หมานหมาน รอบแรกของปีเด้อจ้า เห็ดบดเนาะ ขึ้นมานี่ดอกน้อยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
กะจีงามๆ เลยนะ นี่ ตัวนี้มันกะจีน้อยเนาะ
แม่นครับ ดอกงามเลยเนาะ
จ้ะ ออกงาเนาะ
แม่นครับผม
งาหน่อยๆ จ้ะ ออกในงานะ ฝนตกกะเซาเลยจ้ะ บ่พอเปียกเนาะเนาะ
นี่ดอกหนึ่ง
จ้ะ โอ้ย กะสีใบตองเหลือเกิน
ออกห่างๆเนาะ
จ้ะ ออกงามๆ โอ้ย จ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องขึ้นภูตามหาเห็ดขอนเห็ดลม ฝนแรกของปีจ้ะ ตอนนี้ก็สาวนางก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ ได้เครื่องกะต่าจ้ะ มีแต่ดอกงามๆอยู่จ้ะ เห็ดซุป เห็ดซุปเห็ดแกงจ้ะ บ่ทันแก่จ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจจ้ะ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า